เมื่อเราพบหนอนเจาะลำต้นในลักษณะเช่นนี้เราจะทำอย่างไรอันดับแรกที่เราควรจะทำ ก็คือควรจะใช้ มีดหรือใช้อะไรก็ได้นะครับในการที่จะเขี่ย ขี้หนอนนะครับใช้มีดเขี่ยขี้หนอนเพื่อที่จะมองเห็น รูที่มันเกิดขึ้นชัดเจนว่ามีทั้งหมดกี่รูนะครับซึ่ง ในต้นนี้เราก็จะเห็นว่า มันมีการเจาะ มันมีการเจาะตั้งแต่บริเวณด้านล่างขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับในลักษณะที่เป็นเส้นตรงอย่างนี้ เมื่อเราเห็นรูชัดเจนอย่างนี้แล้วอันดับต่อไปที่เราควรจะทำ ก็คือ เราก็จะใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่ายุงอะไรก็ได้นะครับที่มีท่อเหล็ก เล็กๆสำหรับสอดเข้าไปเราก็ใช้มีดเล็กๆปลายแหลมอย่างนี้แคะดูนะครับเราก็จะเห็นว่าเมื่อเราเปิดปากแผล ก็จะพบเนื้อเยื่อสีดำ แผลที่เรา เอามีดแคะตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการเน่าเกิดขึ้นแล้วในลักษณะนี้นะครับ ร่องรอยของหนอนนี้มันก็จะทำลายท่ออาหาร มันก็จะเห็นร่องรอยทะลุไปอีกด้านหนึ่ง นะอย่างนี้เราก็ต้องตัดสินใจว่า จะใช้สเปรย์กำจัดแมลงในการฉีดเพื่อให้หนอนตายหรือว่าจะตัด ใต้บริเวณแผลที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผลอีกข้างหนึ่งนะครับดูแผล อีกบริเวณหนึ่งซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามเราก็เปิดบาดแผลแล้วก็ใช้มีดกรีด จากด้านนอกลึกเข้าไปข้างใน จากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับแล้วขยายไปด้านข้างเพื่อที่จะกรีดเอาเนื้อเยื่อที่เน่าที่เสียนั้นออกไปนะครับหรือแต่เนื้อเยื่อดีๆก็เราก็ต้องมาตัดสินใจ ว่าแผลขนาดนี้แล้ว เราจะใช้ยากันปลวกกันแมลงฉีดเข้าไปนี้เราควรจะตัดหรือเปล่า นะครับ กว่าเราจะเห็นขี้เขามันตกลงมาเล็กๆขนาดนี้แผลข้างในมันก็ลึกแล้วเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าประมาทนะครับ เวลารดน้ำพรวนดิน ดูแลต้นเราก็ต้องดูตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายยอดว่ามีอะไรเกิดขึ้นหนอนตัวเล็กๆก็สามารถทำให้ต้นทุเรียนของเราตายได้ทั้งต้นเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้น หลังจากออกแล้งต้องรีบสำรวจต้นถ้าหากว่าพบก็รีบจัดการทันทีนะครับแผลใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ทะลุไปด้านตรงข้ามอย่างนี้ก็คงต้องตัด บริเวณที่เป็นแผลเหล่านี้ออกไป ยอมเสียตรงบริเวณยอด ลำต้นบางส่วนเพื่อรักษาลำต้นทั้งหมดเอาไว้ในช่วงแล้งนั้นเราควรสำรวจบริเวณลำต้นนะครับถ้าเจอในลักษณะเช่นนี้เราก็รีบจัดการทันที